ยาแบบ อูอีอาอูอู มันเป็นอุยอา ไม่ต้องเปิดเพลงฟังเองเลยฟังไรแก <laughs> ไม่ต้องเปิดเพลงฟังเองเลย ตึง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  Fire Fire ก่อนกินข้าว อ้าวยังไม่เหรอนึกว่าไปกิน ใช่ ปินยังตกลง ตอนที่ไปเมื่อกี้ โอเค เจอนี่มา now จะได้ปวดตา เจ็บก็ปล่อยอ่ะ What you see within the eye หลายอย่าง อย่าลืมกินนะ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อวานที่ลืมกิน อะไรเกิดอะไรขึ้นที่สนหรอเดี๋ยววันนี้ก็จะรู้ ชัดนะแต่สำเนียงอะสำเนียงทำให้ฉันไม่เข้าใจ โอ้เจ็บที่ใจที่ปวดนะ
นี่
ไม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราไปส่งของนะเพื่อน
โอเค ไปไปเตรียมของไหม
ไปเตรียมของก่อนดีกว่าอืม เรือเรือก็มีอยู่ในตัวแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> เออจริงๆนะ
เพราะว่าไปขโมยมา
เอ
ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เอ่ออืม มันมีอยู่เรือเนี่ยเพื่อนมันมีอยู่เรือตรงเนี้ยไม่รู้เรือไหนอะเขาทิ้งเอาไว้อะแล้วก็ผมก็เอาเอามาเลยใช
อ่ะฮะ โอเค ถือว่าลิฟต์เลย
่
อยู่ในอาณาเขต
ใช่ใช่ถือว่ารีบเลย
ส่งมาให้ไหน
ใช่ของอ่าใช่ของในในน้อง กลางอ่ะเพื่อนนี่เพื่อนเลย เดี๋ยวเอามาขี่ อ่าแล้วก็ของก็คือเดี๋ยวเพื่อนหยิบไปนู้นนะ
หึ
เอา ทองแดงห้ากองเอ้ยทองแดงคลิปหนึ่งนะดูทองแดงก่อน เอาทองแดงห้ากอง
ทองแดงห้ากอง
เอาเหล็กห้ากอง เอาทอง อ่าเอาทองประมาณหนึ่งสองสามเอาทองประมาณสี่กองโอเคปะ
โอเค
เดี๋ยวเรื่องเกาะเกาะนี้เดี๋ยวไปต่อรองกับกับพ่อค้าอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามีการคับเกาะให้ด้วยโอเคเนาะ
ได้เลยรับทราบ
เพื่อนได้ยินไหม
ได้ยิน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 ได้ได้เลยรับทราบ
โอเคโอเคโอเคครับแป๊บนึงนะขออนุญาตมือแป๊บเดียว
ได้เลย
โอเคเอาลาปิดไปด้วยนะเพื่อน
เท่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ลาปิด อ่าเดี๋ยวดูก่อนนึง
สอง
เอาลาปิดไปสี่ เอาเอาลาปิดไปสี่
สองร้อย layer เยอะมาก
อ่าแค่นี้พอ เพื่อนอ่าเพื่อนจะขับมาหรือว่าไง
เดี๋ยวจะขับให้ก็ได้
ได้ได้ได้ ไม่กฎหมายอ่ะ
เมืองไร้กฎหมาย ไม่ใช่ว่า
ใช่ มีเรืออยู่ก็แล้วก็มาเดี๋ยวฝากฝากฝากเขาไปไปฝากที่บ้านไอ้เมืองเมืองไอ้นู้นก็ได้เหมือนกันค้าโอเคปะ
ได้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 
โอ้ยระวังระวัง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนเพื่อนขับเพื่อนขับโอเคโอเคไปหรือว่าเอาเวียนมาดีอะเอานูมาปะ
เอาอะไรนะ
มันจะได้สมเหตุสมผลไอ้นั้นไง
เอาอะไร
อ่า ไอ้ที่มันล่าเพื่อน
ล่า
เอามาปะมันล่าได้นะล่าไอ้นั้นไงที่มันล่าคุยกับพื้นอ่ะไอ้นั้นไอ้ที่เราล่าที่เราเดินอ่ะ
อ๋อได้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 
ไป
อะไรนะแกพูดใหม่ได้ไหม
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะมันมันอยู่
ในกล่องมันอยู่ในกล่องนะให้จะไม่ผิดมันอยู่ในกล่อง
กล้องไหนอ่ะกล้องไหน
ลองลองดู
ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ปะได้ปะ เออนี่แหละไปรู้สึกว่าเป็นในนู่นน่ะเออ
let's go
โอ้ยอย่างเร็วเลยเพื่อนนี่แหละมา
ใจเย็นนะเราอาจเราเราไปแบบไหนดีแบบ ปูดปลาดเลยปะ
ใช่ปุ๊บปาร์ตเลยเพื่อนไปแบบปุ๊บปาร์ตเลยเพื่อน
ปูดปลาดเลย โอ้โทษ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 ลืมไปต้องชาร์จ
โอ้เพื่อนโอ้โหเชี่ยผมตายเพื่อนมาตีด้วยมาดูด้วยว่ะแม่ง อ่าไปทางถนนนะทางถนนทางถนน
ฮะ ได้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 
มันหิวข้าวเปล่า
ไม่ไม่ไม่ กดผิดเฉย
มีมีมีข้าวให้มันปะมีข้าวให้มันปะ
ๆไม่มีนะอาจจะต้องหาซื้อ
ได้ได้ได้ ชิวครับชิว
ชิวๆ โอ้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 มันมันพูดรัวอะไรขนาดนั้นแก
ได้ได้ได้ยินเสียงลมปะขอขอถามมันที่เปิดมาได้ยินเสียงลมปะ
เสียงอะไรนะ
เสียงลมเข้าปะได้ยินเสียงลมเข้าปะ
ไม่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 
โอเค แหมอย่าทิ้งกันแบบนี้สิแหม เอ๊ะทำไมม้ามันม้าม้ามันดีดจัง
นั่นสิ
go go จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้า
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 จ้า
จ้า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 
<laughs>
อีฮ่า
จ้า จ้า
ระวังตกระวังตกหนา มาแรงมาแรง
ไม่ไม่ไม่ตอกครับมาแรงมาแรง
เหมือนเพิ่งบอกไว้ว่าระวังตกหนา
เอาเป็นว่าพวกเราจะเอาไงจะทุบโอไหม
ทุบออกดีกว่า
เว้ยเออทุบโอดีกว่า ไป go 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 go
อุ้ยโอ้ยถนนถนน
ไปทางถนนดีกว่าเพื่อนเออทางถนนเราเราไปซื้ออาหารก่อนปะ
ได้นะ
ซื้ออาหารก่อนก็ได้นะ
เมืองสวนใช่ไหม
ไปไปที่นะมันสวนซ้าย
อ่าโอเคโอเค let's go let's go
จ้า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 
จ้าจ้า จ้า
<laughs>
จ้ะ
เกิดปั่นอ่ะเออแต่ว่าเศร้าเพราะเศร้าไอ้ซางเราตายแล้วต้องให้ไอ้ซางอ่ะให้ให้ไอ้ซนอ่ะทำความรู้จักกับไอ้นี่ไง
จริง
ชื่ออะไรนะ
ส่วนเออเดี๋ยวสิเลย
มันชื่ออะไรนะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งชื่อเออเดี๋ยวก็ตั้งคิดไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้ดำก่อนแล้วกัน
อะไรนะแก เออ
<laughs> ง่ายดีไอ้ดำ
เออได้ได้ยินไหมชัดอะ แกพูดใกล้ๆไมค์เลย
ไม่รู้เขาขายเปล่านะ มันกินปะอย่ารู้อ่ะ มันกินข้าวข้าวข้าวปะ
โอ้โห
มา
น่าน่าน่าจะกินนะน่าจะกิน
เพื่อน อ๋อ ลองมาถามดูลองมาถาม
อ๋อกำลังร้องเพลง
หรือว่าต้องกินข้าวที่ต้องอ่าผู้เขาเลี้ยง
อันนี้ก็สงสัยว่าเดี๋ยวลองไปเหมืองไป เหมืองเออนี่แวะแวะถาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแวะแวะถาม
อโรอโร
อ่าสวัสดีครับ
ปัด
ขายข้าวไหมครับ
ปั่นปัดชุดกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใครอะผมเหรอ
ในคนที่นั่งบนหลังม้าน่ะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ อ่าขายขายข้าวไหมอะผมมาซื้อข้าว
ข้าวเหรอแป๊บนึงนะขอดูก่อน อ๋อเสียใจด้วยคนคนต้องเข้าไปอีกนะตอนนี้เราแค่จะไปขายเมล็ดเฉยๆน่ะ
อ๋อไม่ขายอะ
โอ้โห
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มีแต่เมล็ดนะคุณอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นนั่นสิ
ไปเพื่อเรา เข้าไปข้างในกัน
let's go โรแมนติกดีนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จริง
อืมเอใจไหนก็ดีสิ่งที่พูดเมื่อกี้
หึไม่เอะใจอ่ะคือยังไงนี่เขาขายข้าวปะ สวัสดีครับ
รอก็โอ้โหนะคุณคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หน้าคุ้นๆแหม
เอ๊ะว่าไง
เอ้ยเอาของมาอยู่พอดีเลย
เอ๊ะ
เทิร์ดเพื่อน
ว่า
นี่เอาไป แกเอาไว้ใส่แหวนอะ
ไม่ฉันก็มีอะไรฉันก็มีอะไรจะใส่ให้นายเหมือนกัน
อืมที่ฟังมา
อะไรนะ ไอ้สัตว์คือไอ้เหี้ย
ที่พี่พูดมาผมไม่เข้าใจทุกอย่างเลย
ไอ้สัตว์ ตีน
<laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาซื้อข้าวแล้วไปเจอ
แล้วไปไหนกันเนี่ยแล้วไปไหนกันไปไหนกัน
อ่าจะจะไปซื้อข้าวให้ม้านะ
อืม ไป
ใช่เอ้ย อย่าเอาขึ้นหัวดิต้องมีคนอุ้มดีกว่าอุ้มอุ้มแล้วก็กดกดไม่ไม่ไม่มันบั๊ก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  กดกดแล้วก็แล้วก็พิมพ์ ไม่มัน กดแล้วก็
อ่าเอ๊ะ
กดแล้วก็พิมพ์ขึ้นหัว อ่าก็ขึ้น
ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ฉันตัวเตี้ย
ขึ้นได้ปะ
อ่ามามาเดี๋ยวอุ้มให้เดี๋ยวอุ้มให้
มันต้องงี้มันต้องอย่างงี้ไม่มันต้องงี้อ่าเอาแกมาเอามาฉันนะ
อ่าอ่าอ่าให้คนนี้อุ้ม อุ้ม อ่าอุ้มนี่อ่ะได้ละอ่าเออเออ
อ่าไปไป อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับ
โอเคใคร
สวัสดีครับ
โอ้หน้าตาคุณคุณ
สวัสดีครับ
คนที่แต่งเมดเมื่อวานนี่นะ
อุ้ย
เหรอ อุ้ย
เอาไม่ใช่อะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ลำคอมีปัญหาเปล่า
อ๋อ
นั่งนั่งหน่อย
พวกพวกคุณทำอะไรกันอยู่เหรอ
คิดไปเองปะ
กำลัง
อ่าผม
เดินทางครับ
กำลังเดินทางครับเพื่อไปซื้ออาหารให้ม้านะแล้วก็จะไป ไปขายไปขายอย่างอื่นต่อ
อาหารให้ม้าเหรอ
อ๋อ
จะไปซื้อที่ไหนกันเหรอครับเนี่ย
อ่าก็อาหารหมาก็ไปซื้อที่ตรงนี้ฮะเนี่ย
เขาขายเหรอ
เขาน่าจะขายแหละ
ฮะ กดผิดกดผิด
ไม่เคยเห็นเขาขายนะครับ
อ้าวเออแล้วปกติท่านซื้อจากไหนล่ะอาหารม้าน่ะ
พวกผมนำเข้านะ
อุ้ยอ๋ออุ้ยแล้วมีขายไหมครับจะเอาไป
มันเหรออาอาหารอาหารม้าอาหารม้ามันเป็นฟางไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็นอาหารแบบไหน
เป็นฟางครับผม
ฟางชนิดพิเศษใช่เหรอหรือเปล่าครับ
อ่า เหรอ
ใช่ไหมครับ
มีสามแบบเลยครับจะดูไหมล่ะ
เอ้ยดูครับดูดูไปลงไป
อ่าไหนไหนไหนดูครับดูดูดูน่าสนน่าสน
ลงไปลงไปดิ
อ๋อขอโทษ
มีเชือกขายปะมีเชือกขายปะ
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้บนหัวเนี่ยเอามันไม่ลงไป บัก
อ๋อ
ไอ้บนหัว
เออแล้วผมสั่งผมสั่งผมสั่งปฏิ
หายยัง
เออ โอเคหายแล้วหายหายแล้วหายแล้วหายแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ทาเลน ใช่ใช่กับกับกับเจ๊กับเจ๊นมใหญ่อ่ะ
เจ๊นมใหญ่โอ้โห
ฮะ
เฮ้ยโทษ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 
บอก
เดี๋ยวมันพูด
ไปอ่ะเขาเขาเขาไปหาถึงที่แล้ว
อ่า อ๋อเพราะผม ไปธุระนะตอนนั้นนะคุณโทษทีฮะ
อ้าว
แล้วตอนนี้
อ้าว อ้าว
อ๋อเหรอขอโทษ
ใส่แล้วก็อุ้มแล้วก็ขอเขาเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ตา
เออไม่เขา
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนเอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี มายากลมายากล โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ดำเอ้ยดูมันหลบ
เจ๋งว่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้ดำ
ฉันว่าชื่อเจไดน่าจะเหมาะกว่านะ
โอเคชื่อเจไดแล้วกัน
เดี๋ยวไปบอกไปบอกเจ้าทารินดิ
ทารินทาริน
เสียงท่านเบามากเลยอ่ะ
มาตัวนี้ชื่อเจไดดีไหมเห็นเคิร์ดแนะนำมา
เจ๊แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอขอนี่ก่อนขอขอขอขายขอซื้อของก่อนแป๊บ
อ่าโอเค
ท่านท่าน อ๋อท่านท่านเอาเอาท่านขุดทิ้งทำไมอ่ะ
สำรวจ
เอายังไม่เจอเลยท่านผมจะไปรู้ผมจะดูใจเย็นสิท่าน ไหนอะอาหารอ๋อแล้วแล้วแล้วปฏิทินก็ขายไหมตกลงท่านขายปะ ฮะ ได้ได้ได้เดี๋ยว ได้ได้ได้อันนี้ขายกี่บาทอะ ได้ได้ครับไม่เชื่อเชื่อผมมีแต่ว่าหายไปแล้วไม่มีอะหายไปแล้ว อืม
ถ้าเกิดอยากได้เพิ่ม
ได้ได้ได้ รอบนึงรอบนึงซื้ออาหารได้มาแบบ
โอเคโอเคเอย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 คำเดียวคำเดียวใจเย็นนะใจเย็นนะ
อืมว่าไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะจะเอาไปไหนเลย จะเอาไปไหน ใจเย็นหนาจะเอาไปไหนหนา
ของหน้า
อ่ะฮะ
เลยนะขโมยร่างกาย
เอ้ย ไวจริงๆ โยโยเอ้ยไอ้ม้าตัวนี้เป็นไรชอบอยู่ใต้ โอ้ย โอ้ยโซนจริง
แป๊บนึงวันนึง
ๆทำสัญลักษณ์ไว้
เอาเลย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 
ไม่ใช่ละ
ทำทำสัญลักษณ์ไว้ไง
เอีย
อียา
ไม่ไม่ไม่ดิวดิว
ได้ได้ได้มามามา
ไม่มีอิมแพกเลยไม่มีอิมแพกเลยต้องอย่างนี้สมศักดิ์เอีย
โอ้โห เดี๋ยวนะมึงเรียกชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ดิวไงก็เขาชื่อสมศักดิ์ดิว
มันชื่อสมศักดิ์สมศักดิ์ไงเป็นสมศักดิ์ดีกว่า
สมศักดิ์ นามสกุลดิวไง ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อุ้ยอย่า
อ่าใช่
คนอื่นยังเรียกคนอื่นคนอื่นคนอื่นยังเรียกทารินว่าโทมัสเลยเนี่ย
เอีย เอีย เอีย
อย่าเลย อย่าอย่าอย่าไปสนใจพวกบ้าสองตัวนั่นเลยนะครับ